โจผิดตัว
ไม่ใช่มึงเหรอ
เอ้ยผิดตัว
เฮ้ยมึงมีอันติปะ
มีละ
ได้ได้งั้นลองเลยปะ
ลองคอมโบเลยไหมล่ะ
เออ ถึงแล้ว ถึงแล้ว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 เอาเลย
เฮ้ยมันหมดไวยังวะ
เรือต้นไงเรือต้นไง
สวย
แค่นั้น
แค่นั้นแหละ คอมโบเทพ
เออ
คลิปตีตาย โคตรห่า
เออเกม เรือตายแล้ว
เดี๋ยว กูตาย
โดนคลิปตีตาย
ใช่
ยอดคนจริงๆ เกมมาม่วงได้ปะมาม่วงได้ปะเอาม่วงได้ปะ
ไปเดไปเดไปเด เอาแล้ววะเอาแล้ววะเอาแล้ววะ
เอายังอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อุ้ยมันดึงหา ต้องซื้อดูเรชั่นอีก
แสดงว่าฮิวสู้ได้
เล่นนานๆ ไม่เกี้ยกว่ามึงจะมาดึงกูขึ้นอ่ะ อันติหายเออใกล้หมดละ
หายไปเยอะแล้ว ไปไม่ทันเลย แม่แล้วมึงออกรถ cooldown ด้วยอ่ะกูว่าได้อยู่นะ
ใช่
ได้ลด cooldown กับ duration 2อันอย่างน้อยอ่ะ แล้วก็ลง ulti ให้หมดเลย damage
โจ้ ฟังเต็มเลย
เกม ulti เลยปะลองปะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดิมาดิมาดิ
ซื้อดูเรชั่นละ
มา เฮ้ยหยุดเราอีกแล้วว่ะ
เอาดึง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่สวยแล้ว
กูฮิวอยู่
มาเล่นกูแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ตายว่ะมันเล่นกูแทน
ขอหนีเอาตัวรอดก่อนนะ
เออตรงนี้มีตัวหนึ่งเกม
โคตรไวเลย ได้
เทปกูละ
อุ้ยเดี๋ยวโจดผิดว่ะผิดช็อตว่ะเอาใหม่ว่ะใหม่ว่ะ
กูไม่มีอติ แล้ว
โอ้ยไม่เป็นไร เปิดไปอยู่ ได้อยู่ มันมีตัวกันบวกกันในนี้ว่ะ แล้วโคตรนานนะตีกู2 วันละยังไม่หมดเลย
เฮ้ยนี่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  เวทอยู่นี่เวทอยู่นี่
เดี๋ยวดิ เอาเลยเหรอ เอ้ยมึงยกกูแล้วกูก็ติดได้เลยนี่
นี่เหรอ
ใช่ เดี๋ยวติด
ด้านหลังด้านหลัง
เดี๋ยวโจ ตั้งตก
โอ้โห
แล้วไปค้างตรงบนหัวมันเลยนะ
เออ
เฮีย
กูไม่คิดว่าเราจะตาย
บั๊กมันบั๊ก โอ้ยใครแม่งยิงกูเลือดไหลเป็นน้ำเลยวะ เอ๊เกินไปป่าวะ เอาวะได้หลังเข้านะโจ้ เอามันดิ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  เอ้ยตั้งนานไม่มาแล้วร้ายกูอีก
สวยครับ ไปไปไป
แต่ทุกคนเห็นคนดูเห็นหมดอ่ะ
ไปแนวฟ้องคนดูซะละ
เออ ใช่ไหมทุกคน ใช่ครับ
เช็คบอกใช่ครับพี่ เฮ้ยเฮ้ยเกม
นี่ไหน
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เฮ้ยใครโดนวะ
กูเอง อุ้ยแรงว่ะเกม
สวย ต้องโดนสักตัวเหรอวะแถวนั้น
ไป
ไอ้ลามันลามัน เอาดิเอาดิไอ้นี่แหละตัวหลังตัวหลังโจ้ตัวหลัง
เจ็บมันเจ็บ หลังเกม
อุ้ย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  หนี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  กูหนีแล้วนะ
กูก็หนีละ <laughs> ใครใจให้ตามมา
เชี่ย ไม่โทษกินเหรอช่วยชีวิตโทษเลยว่ะ
แต่เลจูนหมดแล้ว ได้อยู่ได้อยู่เลจูน
อย่ารอกู3 คน แฮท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 
ไอ้หน้าบ้าน
มาอย่างไรเลย
กูมีหยุด
ตั้งใจท่าไม้ตายใช่ไหม
สวย
ครับ
โจกูมีอติกูมีอติเอามา
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยระวังไอ้ตัวนั้นนะ แม็กกินิสแม็กกินิสเอาแม็กกินิสก่อนโจไอ้ป้อมเรา ให้มันดึงกูไว้วะ
มันดึงกูมันดึงกู ตาย
เอ้ย
โอ้ยไอ้คลิปตีบ้าน เฮ้ยมันตายเยอะดันดันเลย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 
เออตายหมดเลย ดัน เก็บทีละตัวแล้วกัน ให้มันจบไป อุ้ย
เนี่ย กูหยุดละ มึงใส่อีกรอบเหรอ
อุ้ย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 
กูกระตุกกระตุกขอบกูจะค้างอ่ะนะ โอเคมีอันติปะ
มีเอาวะ
พร้อมปะ
ไม่ได้ต้องให้มันหมดก่อน
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
เอาแม่ออกกว้างๆก่อนดีกว่า โคตรแหลกเลย ตาย
แม่เลจูอ่ะ
ไม่เป็นไร ถ้าน้ำมันหมดก็จบแล้วเพื่อน โอเคจบนะ
ช่วยด้วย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 
อยู่ไหนวะ
ข้างนอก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  มันเกิดไวอะดิมันมีเล
เฮ้ยติด ไหนวะ
สี่เพื่อนไง
โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างไรก็ได้
มันมีเลจูนะมันมีเลจูนะ
ได้ได้ได้
เอาป้อมนอกแล้วกลับเลยก็ได้
ได้ได้ แฮดโดนแฮดโดน
ไปไม่ได้นะ
จะตายแล้วตัวนึงอ่ะมีตัวนึงอ่ะอยู่ข้างนอกอ่ะ วิ่งลงสูงหน่อยโจ้เดี๋ยวมันดึงโจ้กูติดระเบียง ติดระเบียง
อ้าว แล้วกูพาใครมาเนี่ย
ไอ้กินนี้โดนกู
I think we should get the shy first. We got a last flex slot. Has already dead. I think we can push together.
โรเจอร์แด
เดี๋ยวเจอแดด
โอเคครับ
ขับน้า
โอเคครับการกอยผาซิ่ง
การ์กอยซิ่งครับ
ไม่ใช่มีพะไม่มา
ซิ่งจริง เรียกให้ถูกต้องนะครับ
ใช่ครับไม่มีคำว่าพาครับ
Get back ครับ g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 et back ครับ
กูโดนว่ะ เหี้ยกูโดนแม่งเดินเร็วจังวะ หัวขาว ไปด้วย ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่ เพื่อนไหมวะ
ไม่รอด ไม่อะไร
กูรอดป่ะ กูรอดกูรอดกูมี
กูยัดอยู่กูยัดมันอยู่
เอาผิดทาง เอ้ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เฮ้ยเฮ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ together together เดินไป ตามไป
จริงเป็นน้ำอ่ะ
push ครับ push ครับ push ครับ
จัดไปครับ
Go green go green go green
เดี๋ยวกันให้เอ้ยนี่
Be careful last
กันนะ
เรากลับไปช่วยครับเอากีฟก่อนแล้วทุกคนไปเอ็นเลย
เองก็ได้สองตัวแล้วกลับไป แล้วก็มาช่วย โอเค
เลนเขียวครับเลนเขียวครับ green green Has respawn นะ Get has and the main เกมถ้าแฮชออกมายัดแฮชเลยนะ
ได้
เอายังไงก็ได้ให้แฮชตายก่อนนะก่อนที่มันจะ regroup กับเพื่อนอ่ะ
ผิดตัวว่ะ
อ๋อเกิดใหม่วะ
สวย
เกมมี ulti ปะเกมมี
สวย
ulti ปะ
ยัง20 วิ แต่กูยิงมันตายนะ
ได้เอามาเลย มีวับตายเล่นง่ายเลยสวยเกมมีอันติปะ
10 วิ 10 วิเพื่อนรอก่อน
ก็กูจะตายแล้ววะ
แข่งไหน หายไปไหนแล้ววะ
เกมกูลงไป
หายไปไหนแล้ววะ
มีอันติยังมีอันติยัง
มีแล้วมีแล้วมีแล้วเพื่อนมีแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอ็นครับเอ็นครับเอ็นครับโจ โจอยู่ไหน โจผิดตัว
นี่ไงกูบินอยู่ ไม่ใช่มึงเหรอ
เอ้ยผิดตัว โจผิดตัว
เอ็นครับเอ็นครับเอ็นครับ
พาซิ่งอะไรอะพาใครไม่รู้ซ้อนมาดิ
พาผิดตัว
เนี่ย ผิดซ้อนต่อยผิดคนวะผิดคนวะ
เนี่ยสกอยผิดคน
โคตรมันครับ